เริ่มต้นด้วยการสะบัดเอว นี่เป็นสูตรของเส้าหลิน ผนวกบูตึง ตบตามตัว โดยเฉพาะหัวไหล่ คนใช้ มือถือเยอะ ตบข้ามหัวไหล่ แกว่งแขน แกว่งแขนโดยใช้เอว เอวเป็นตัวสะบัดเนี่ยดูเอวเป็นตัวสะบัด ถ้าปล่อยเฉยๆมันจะห้อย แล้วก็ใช้เอวเป็นตัวสะบัด ใช้เอวสะบัดมือ จะแรงเหมือนการถูกตบด้วยกำลังภายใน นี่เป็นท่าที่เรียนฝึกในไต้หวัน ตามสวนสาธารณะต่างๆไม่ต้องเสียตังค์ บิดเอวนะครับบิดเอว สะบัดเอว หายใจเข้าหายใจออกตามธรรมชาติ ตัวร้อนเลย ต้องรักษาหุ่นไม่มีพุง อย่ามีพุงนะครับ ออกกำลังกายให้ได้ ผู้ชายก็สัดส่วน ความสูงลดด้วย อายุ หรือเอาร้อยเอาร้อยลบ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบเอาร้อยลบก็น้ำหนักไม่ควรจะเกินเจ็ดสิบ ตอนนี้พวกเราอายุหกสิบห้า หกสิบหกแล้วก็ บวกลบอย่าให้เกินห้ากิโล สุขภาพแข็งแรง คร่าวๆนะครับ สองสาม นาที แล้วก็ไปฝึกไปวิ่งต่อ